นี่ก็เกริ่นเป็นเบื้องต้นว่าการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละพระองค์แต่ละพระองค์จะเสด็จอุบัติขึ้น แล้วก็มาตรัสรู้ สั่งสอนเวไนยสัตว์ ต้องอบรมสั่งสมบารมีมา นับภพชาติไม่ถ้วน ดวงตาที่ควักให้เป็นทาน ร่างกาย ทุกส่วน ถ้าอยากได้ พร้อมที่จะบริจาคให้ ด้วยมุ่งว่า บุญนั้นจงเป็นปัจจัยการให้นั้นจงเป็นปัจจัย แก่การได้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เรามาถึงตรงนี้ก็ ทำให้หวนคิดไปถึงว่า ในการบำเพ็ญบารมีภพชาติสุดท้าย ที่เป็นพระเวสสันดร พระองค์บริจาค หมดเลย บริจาคหมดเกิดมาเพื่อจะบริจาค เรียกว่าทานบารมีสมัยพอเป็นพระเวสสันดรนี่ เกิดมาบำเพ็ญบารมีทาน ที่เป็นตัวเด่นนะ บารมีก็มีทั้ง10อย่างพระองค์ก็บำเพ็ญทุกภพทุกชาตินั่นแหละ แต่จะ ชาติไหนก็จะเด่นไปในเรื่องอะไรก็ตามเห็นตามปัจจัยนั้นๆเราทราบดีว่าชาติเป็นพระเวสสันดร บริจาคทรัพย์สินหมดเลยตั้งแต่ออกจากครรภ์มารดาก็ แบมือขอแม่แล้ว ทำไมต้องขอเพราะว่าหาเงินไม่ได้เป็นเด็ก แต่แบมือขอแม่แล้วแม่มีอะไรให้หนูไหมหนูจะให้ทาน นี่เป็นเด็กนั่นน่ะ คลอดออกจากครรภ์มารดามันจะไม่ถึง7 วันด้วยซ้ำไป พูดได้ จะมีอยู่3ชาติที่ พระองค์เกิดมาแล้วพูดได้เลย นะมีชาติแรก ที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นมโหสถ เป็นพระโพธิสัตว์มโหสถ ต่อไปก็เป็นพระเวสสันดรเนี่ยนะ ชาติที่3ก็เจ้าชายสิทธัตถะกุมารเนี่ย พูดได้เลย นะ ก็บริจาคทานจนหมด จนถูกไล่หนีจากเมือง แล้วก็ สุดท้าย บริจาค ลูกบริจาคเมียภรรยา ภรรยา ลูกทั้งสองคน กัณหาชาลี ในบรรดามนุษย์นี่ของพวกเรา ไม่มีใคร ที่เราจะรักมากที่สุด ก็คือบุตรตีบุตร ชายนี่แหละ ไม่มีใครจะรักมากกว่าแล้ว ในบรรดาที่ เป็นเครื่องปลื้มใจของเรานะ ก็คือบุตรนี่แหละ ก็บริจาคได้ ท่านพูดให้ลูกได้ยอมว่า ลูกหลังจากที่ เรียกขึ้นมาจากสระบัวใช่ไหม เรียกขึ้นมาจากสระบัว ลูกก็ร้องไห้ แต่ชูชกก็ยืนรออยู่ นู่นอยู่กุฏินู่นเนี่ย พระองค์ก็ เสด็จมาตามที่หนองบัว เรียกลูกขึ้นมา นึกถึงคำนั้นแล้วก็จะ ผ่านให้จะร้องไห้ไปด้วย นะคำที่พระองค์ พูดกับลูกๆนะ พูดว่าไงจำได้ไหม นะ ลูกๆจงมาเป็น ยานนาวาของพ่อ ที่จะให้พ่อข้ามไปถึงฝั่ง ที่จะลื้อสัตว์ขนสัตว์ ให้ลูกได้เป็นบันไดให้พ่อ ลูกๆก็ไม่อิดออดนะ ทั้งลูกทั้งเมียแหละไม่อิดออด ว่า จะทำบารมีของพระองค์ให้เต็ม นี่คือการ เสียสละบริจาค ของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะมาเป็น พระพุทธเจ้าให้เราได้สรรเสริญนี่แหละโยมนะ ช่วงเวลาที่เหลือก็จะได้ น้อมนำท่านทั้งหลาย มาทราบประวัติศาสตร์ ในการ บรรลุธรรม ของพระพุทธเจ้า เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งปรากฏการณ์ในวันนั้นเนี่ย เกิดเหตุอัศจรรย์มากมาย ขอใช้คำว่า ปากของอาตมาไม่พอที่จะสาธยายหรอกมีเป็นอาตมาเนรมิตสักหมื่นปากล้านปาก ก็ไม่สามารถจะ บรรยาย สรรพคุณหรือว่าองคุณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ สมมติว่าอาตมามีฤทธิ์ อาตมาเนรมิตปาก สักล้านปากกันแล้วกัน ท่านอาจารย์ธงชัยก็เนรมิตปากอีกล้านปาก หลวงพ่อคงก็อีกล้านปากหรือจะหลายล้านปากครูบาอาจารย์นั่งตรงนี้ก็ หลายล้านปาก โยมก็เหมือนกันถ้าโยมมีฤทธิ์ก็โยมก็เนรมิตอีกสัก คนละล้านปาก แล้วก็มาบรรยายมาสาธยาย คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่วันเดียวนะล้านปากไม่ใช่มาสาธยายวันเดียวนะ กล่าวคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนตายยาย จนตาย เอาในชาตินี้ก็แล้วกันเนาะจนตายจากชาตินี้แหละล้านปาก หลายคนนั่งอยู่ตรงนี้ไม่รู้กี่ล้านปาก ก็สาธยายบรรยาย พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่หมดไม่สิ้น กลับสิ้นไปแล้วก็คุณของพระพุทธเจ้ายังไม่หมดเลย ไม่หมดจริงๆนะ นี่คือความโชคดีของเรา เอาละปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นในครั้ง แรกครั้งที่พระพุทธเจ้าบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ใต้ต้นอสัตถพฤกษ์ ที่เรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ หลังจากที่ พระองค์ได้ บรรลุธรรม วันก่อนๆอาตมาบอกว่า พระองค์เสด็จขึ้นที่โพธิบัลลังก์ ท่านอาจจะนั่ง ใต้ติดชิดโคนต้นโพเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าใช้คำว่าที่ควงต้นโพ โพธิมูเล ที่ใกล้ ใกล้ขนาดไหนก็ อาจจะนั่ง ติดต้นโคนต้นเลยก็ได้หรือจะห่างออกมาสักเล็กน้อยก็ได้ เพราะฉันใช้คำว่า ในที่ใกล้โคนต้นโพควงต้นโพ โพธิมูเล ประทับนั่งตรัสรู้ปฐมยามนี้ ได้ทำสมาธิให้เกิดขึ้น ได้บรรลุ ญาณที่หนึ่ง ในปฐมยามเบื้องต้น ได้บรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ นี่ปฐมยามเบื้องต้น ในมัชฌิมยามก็ บรรลุ จุตูปปาตญาณ ในญาณที่สามก็ อาสวัคยญาณก็บรรลุธรรม อรุณขึ้นพร้อมกันกับการ ตรัสรู้พอดี นะ พอได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็เลยเปล่งเป็นอุทานขึ้นมา จากความโสมนัส ยินดีที่ หลังจากที่ พระองค์ได้ บรรลุธรรม วันก่อนๆอาตมาบอกว่า พระองค์เสด็จขึ้นที่โพธิบัลลังก์ ท่านอาจจะนั่ง ใต้ติดชิดโคนต้นโพเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าใช้คำว่าที่ควงต้นโพ โพธิมูเล ที่ใกล้ ใกล้ขนาดไหนก็ อาจจะนั่ง ติดต้นโคนต้นเลยก็ได้หรือจะห่างออกมาสักเล็กน้อยก็ได้ เพราะฉันใช้คำว่า ในที่ใกล้โคนต้นโพควงต้นโพ โพธิมูเล ประทับนั่งตรัสรู้ปฐมยามนี้ ได้ทำสมาธิให้เกิดขึ้น ได้บรรลุ ญาณที่หนึ่ง ในปฐมยามเบื้องต้น ได้บรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ นี่ปฐมยามเบื้องต้น ในมัชฌิมยามก็ บรรลุ จุตูปปาตญาณ ในญาณที่สามก็ อาสวัคยญาณก็บรรลุธรรม อรุณขึ้นพร้อมกันกับการ ตรัสรู้พอดี นะ พอได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็เลยเปล่งเป็นอุทานขึ้นมา จากความโสมนัส ยินดีที่ แสวงหาบารมีธรรมบำเพ็ญธรรมมา เสียสงไขยยิ่งด้วยกำไรแสนกัป เพิ่งจะมาเจอในวันนี้ ก็เลยเป็นคาถาว่า อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิปิสังกหาการังกเวสันโตทุกขาชาติปุณปุนังกหาการกาติโตเสปุณเคหังนากาหสี สัพพเตภาสุกาภคากหกุตังวิสังกตัง วิสังการกตังจิตตังตัณหานังขยมัจฉคัง เราแสวงหานายช่างผู้ทำเรือนคือผู้สร้างเรือน เมื่อไม่พบไม่ประสบ จึงได้ท่องเที่ยวไปในสงสาร มีชาติเป็นอันมาก การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ นี่แน่นายช่างผู้สร้างเรือน เราพบท่านแล้ว ท่านจะทำเรือน อีกไม่ได้ ซี่โครงทุกซี่ของท่าน เราก็หักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อลงเสียแล้ว จิตของเราถึงธรรมปราศจากเครื่องปรุงแต่งแล้ว เพราะเราบรรลุธรรมที่สิ้นตัณหาแล้ว นี่เป็นคาถาอุทานแรก ที่พระองค์หลังจากบรรลุธรรม ได้เปล่งออกมา เขาเรียกว่าปฐมพุทธภาษิต อยากให้ท่านทั้งหลายได้ทรงจำไว้ เวลาไปไหว้ต้นโพเนี่ยอยากให้เป็นคาถาที่ทรงจำไว้ให้ติดปากติดใจ นะนึกอะไรไม่ออกก็เนี่ยอเนกชาติสังสารังนี่แหละเป็นคาถาอุทาน ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ไม่ทรงละ คือบรรลุธรรมที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์สะดือกลางจักรวาลที่พระอาจารย์ต่อพูดเมื่อคืนเนี่ย บรรลุธรรมเนี่ยต้องพูดคาถานี้ต้องเปล่งคาถานี้ ทุกพระองค์เลย พระองค์ได้แสวงหานายช่างปลูกเรือนขณะที่บำเพ็ญบารมีก็ แสวงหาด้วยนะ ไอ้กิเลสตัณหาเนี่ยก็คือ นายช่าง ผู้สร้างเรือนนั่นนะผู้สร้างโครงกระดูกร่างกายของเราเนี่ยก็คือตัณหาใช่ไหม พวกเราเกิดมาเพราะตัณหานะยาย นั่งเขาบอกใครแม่เนี่ยมีแต่ตัณหานี่เป็นผู้เกิดเป็นแม่เด่น ตัณหาเป็นแม่ดิยาย นะ ขาแม่ถิ่มดีบ่ยาย ขาแม่มันสับแปลงหรือหือ ขาแม่ถิ่ม บ่บาปเพื่ออาจารย์ธงชัยว่าล่ะขาแม่นี่แม่จังสี่บ่บาปดิ แม่คือตัณหานี่ขามันถิ่มรถ เนี่ยพระเจ้าคือกันขาแม่มันถิ่มรถ นะ ตัณหาก็คือแม่ก็คือคนสร้างเฮือนให้เฮาอยู่ คืออัตภาพร่างกายของเฮานี่ เพิ่นแสวงหามาตั้งแต่พูนหัวตะมาพ่อ นี่แน่ ถ้าบัดเฮากูเห็นมึงแล้ว ฉันเห็นเธอแล้ว เห็นแล้วก็บ่ให้สร้างเด้อบัดนี้ นะขาสร้างถิ่มแล้ว นะขาสร้างเฮียนถิ่มแล้วไปลื้อไม้ที่กำลังก่อสร้างขึ้นไหมหรือข้านหรือหยังลงเบิดไหม มั่งถิ่มบ่ให้ไปต่อเติมไหม หรือทิ้งหมดเลย นะโครงสร้าง สี่กงสี่กรรมอะไรต่างๆ นะที่จะเป็นโครงเรือนโครงอะไรต่างๆนี่ รื้อลง นะ โครงเรือนก็คือพวกองค์ธรรมต่างๆที่เป็นอกุศลที่เป็น บาปอกุศลนั่นแหละ นะพร้อมทั้ง ไอ้ตัวตัณหาคือแม่เนี่ย แล้วก็บริวารของเขาเนี่ยรื้อมันออกหมดแล้วไม่ให้มันประกอบมาเป็นรูปเป็นร่างได้ นะตัด รากถอนโคนออกหมดแล้วขึ้นหมดแล้ว จิตของท่านก็ได้ถึงธรรมที่ปราศจากเครื่องปรุงแต่ง ก็คือบรรลุธรรมนั่นแหละ นี่พระองค์เปล่งอย่างนี้ดังที่กล่าวไปแล้วว่า พระองค์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้เปล่งคาถาอุทานนี้ นะก็เลยอยากให้ท่านทั้งหลายได้ทรงจำไว้ นะ นี่หลังจากที่พระองค์ได้ บรรลุธรรมอย่างนี้ นะ ต่อไปเรื่องความเป็นไปเกี่ยวกับต้นพระศรีมหาโพธิ์หลังจากที่ ได้เปล่งอุทานด้วยสมนัตยินดี นะ ไม่มีกิเลสแล้วนะไม่มีกิเลสแล้ว เรื่องราวต่อมาก็จะเป็นพูดถึงว่า พระองค์ได้ เสวยวิมุตติสุข ก่อนที่ขึ้นบัลลังก์นี่ สิมานั่งตรัสรู้นี่ ไปเสวยเข่าของผู้ใดก็คือ เข่าของนาง เข่าปายาต ของนางสุชาดาแม่นบ่ เสวยแล้วก็ปั้นเป็น ว่าท่านเสวยดอกปั้นเป็นก้อน49ก้อน นะปั้นเป็นก้อนๆเป็นค่ำๆได้49ก้อนเสวย หมดแอดแหลด เสวยแล้วก็เอาฐานทองคำไป โยนลงน้ำไปเสี่ยงมันต่อไป โยนลงน้ำ นะพอแต่โยนลงน้ำแล้วก็ย่างเข้าหาต้นโพธิ์โดดแล้ว นะปฏิบัติธรรมตัวบัดนี้เพราะว่า กำลังเรี่ยวแรงของพระองค์ได้ กลับขึ้นมาแล้ว เนื้อหนังมังสาได้ ขึ้นเกิดขึ้นแล้วแต่ก่อนจอย รูปหน้าท้องไปถึงกระดูกหลังหลด รูปหลังไปถึงหน้าท้องทำกันแล้วหลดจะจอยแปะๆนะซ้ำแป้นนี่แม่ยาย ซ้ำแป้นซ้ำฝานี่มันจอยโพดนะพระองค์นี่เนื้อหนังมังสารูปท้องมาถึงหลังสิแม่จอยขนาดว่ามีเหือมีแห้ง พระองค์ก็เริ่มเสวยมาเรื่อยๆจน กระปี้กระเป๋ามีเนื้อหนังมังสาขึ้นมา ก็ได้ ก้าวขึ้นต้น ข่วงต้นโพธิบัลลังก์นั่นแหละ นะ หลังจากที่ตรัสรู้แล้วก็เลยได้เสวยวิมุตติสุข7 สัปดาห์เอ้ย7 สัปดาห์มันทีหลังสัปดาห์แรกนี่หลังจากแรกตรัสรู้นั่น นั่งอยู่หั่นล่ะยาย นะนั่งด้วย วิมุตติสุขเสวยวิมุตติสุข นั่งบ่ลุกดิตรัสรู้แล้วก็บ่ลุกวนต่อไป นั่งอยู่หั่นล่ะอีก7 มื้อ นะ พิจารณาธรรมะที่บัดนี้ นะพิจารณาธรรมะ ปฏิจจสมุปบาท ที่เป็น อนุโลมปฏิโลม ทั้ง7 วันนั่นแหละ ยามแรก อนุโลมยามสองก็ปฏิโลม ยามที่สามก็ ทั้งอนุโลมทั้งปฏิโลม พิจารณาปัจจยาการ ที่พระองค์ได้ ตรัสรู้ผ่านมา ทำที่เป็น ทำให้ตรัสรู้นี่ ที่แสวงหาที่เที่ยวแสวงหาตลอดกาลและนานนี่ นะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่ใช่อะไรอาวรณ์นะเทวดาสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่ลุก ว่ามันอะไรอาวรณ์อีหยังจังซี่นะ เพราะว่าในขณะที่บรรลุธรรมนี่ มันมีอะไรที่เกิดขึ้นมากมาย ปรากฏการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นมากมาย ไม่มีผู้ใดเห็นดอก มีแต่เทวดาอะไรเห็นครับพระองค์ทราบความเป็นไป พระองค์ก็มาเล่าให้ฟัง นะ ก็นั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่7 วัน นั่งอย่างนั้นนะพิจารณาปัจจยาการไป เทวดาก็ให้สงสัย พิศวงงงงวยว่า เกิดความแคลงใจ ทำไมพระพุทธเจ้าไม่เสด็จลุกขึ้น หรือว่ามีธรรมอื่นที่ พระพุทธเจ้า จะต้องทำมีอีกไหม หรือว่าต้องมีอีก ที่ยังไม่ลุกนะมีอีกหรืออย่างเงี้ย สงสัยอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็ ทราบจิตใจของเทวดา มัน7 วันพอดีนั่นแหละ ท่านนั่งอยู่งั้น7 วันพอดี ในวันที่8ก็ได้ออกจาก สมาบัติ ออกจากสมาบัติ ได้ทราบความแคลงใจของเหล่าเทวดา เพื่อจะได้ตัดความแคลงใจ ได้ทรงเหาะขึ้นไปในอากาศ แสดงยมกปาฏิหาริย์ ผู้ใดอยากรู้ว่าแสดงยมกปาฏิหาริย์ มือต่อไปฝากครูบาอาจารย์นะมา เล่าให้ฟังนะ อัศจรรย์ใจจังใด เกินมนุษย์มาหน้าที่จะเฮ็ดได้ บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ พระมหาโมคคัลลานะว่าเก่งๆได้ เป็นผู้เลิศในด้านมีฤทธิ์นี่ ก็เฮ็ดจังซี่บ่ได้นี่ แสดงยมกปาฏิหาริย์คือพระพุทธเจ้าบ่ได้ นะ ก็ได้เหาะขึ้นสู่อากาศแสดงยมกปาฏิหาริย์ ได้กำจัดความแคลงใจของเหล่าเทวดาเหล่านั้น ก็ได้ประทับยืนจ้อง ดูด้วยพระเนตรมิได้กระพริบเลยหลังจากแสดงปาฏิหาริย์แล้ว ยืนประทับยืนเบื้องต้นโพธิ์เดียวบัดนี้ บ่หลับตาบัดต่อไป บ่กระพริบตา ไม่กระพริบ พระเนตร ซึ่งพระบัลลังก์และโพธิพฤกษ์เลย เบิ่งโพธิบัลลังก์กับต้นโพธิ์ ที่เป็นสถานที่ได้บรรลุผล ที่พระ เพิ่นได้ อบรมบารมีมาตลอดสี่อสงไขยแสนกัปนี่